ค่ะ เคสนี้เป็นเคสที่ เจ๊ยกย้ายจากของเก่านะคะ ต้องอธิบายก่อนเบื้องต้น ซึ่งไม่ใช่ผลงานเจ๊แต่อย่างใด อยากให้เห็นตั้งแต่เริ่มแรก เดี๋ยวจะมีอัดคลิปลง เป็น เขาเรียกว่าออฟฟิศ ตู้ออฟฟิศนะคะ ยกย้ายมาจากฝั่งนู้น อันนั้นคือเจ๊จะสร้างเป็นผลงานเจ๊ เนี่ยค่ะ แล้วพรุ่งนี้เจ๊รับผิดชอบหน้าที่คือการเก็บสี ตัดมานะคะ ตัดโยกย้ายเป็นชิ้นมาแล้วมาเชื่อมต่อแล้วก็เก็บงานสี พวกนี้เจ๊ก็ทำ พื้นฐานรากฐานให้ ว่ะ ต้องเก็บสนิมนะคะ โซนนี้ แต้มสนิม ใช้ตัวเดิมด้วย ต้องเก็บสีเก็บสนิมเก็บอะไรให้หมด นู่นงานเจ๊ อันนี้ไม่ใช่งานเจ๊นะคะ เอาให้เห็น เป็นเนื้องานอย่างนี้ ของเก่าค่ะ นี่คือของใหม่ที่เจ๊รับผิดชอบ อึ๊บ นี่ของใหม่นะคะ ตัวคานทับ กากบาทอย่างนี้ เหล็ก สองจุดสาม ค่ะ เหล็กดำ ตัวนี้ อันนั้นก็ของเก่า ตอหม้อก็เป็นผลงานเจ๊เองนะคะ ที่เห็น ยกสูงมา จำไม่ได้แหม เดี๋ยวมาปาดรอบทั้งหลัง ให้เห็นกัน ต้องตามกันนะคะ เจ๊รับหน้าที่เก็บงานสีค่ะ รับหน้าที่เก็บงานสี หน้าฝนแล้ว เข้าหน้าฝนแล้ว จะขึ้นหลังบ้านกัน รับหน้าที่หมดเลย เก็บกวาดทำความสะอาดงานทรงงานสีทุกอย่าง อย่างพวกเนี้ย อันนี้มาประกอบมาตั้งให้ใหม่ อย่างนี้ อะไรเก็บทำความสะอาด ทั้งหมดให้ งานสีงานอะไร ให้หมด นี่จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสองห้อง ห้องน้ำห้องอาบน้ำก็จะโซนในตัวบ้านโทนเฟอร์ นี่จะน่าจะเป็นห้องนอนอีกห้องนึง อ่ะสังเกตดูตรงเนี้ยยังมีความยุบยาบอยู่นะคะ ยังมีความสะเทือนกันอยู่ มันไม่ใช่ตัวหลัก อันนี้คือตัวหลัก บ้านตัวหลักกัน พื้นแน่นอยู่ค่ะ แน่นเลยค่ะ สะเทือนนี้ก็พวกโลหะ พวกวัสดุค่ะ พวกหลังคา เก็บงานสี เก็บทุกอย่าง โอ้ ประตู ต้องถอดรองเท้าแล้วค่ะ เห็น ไม่ร้อนนะ ได้อยู่ ปาดให้เห็นรอบ กัน หลังใหญ่ มากยกสูงด้วย แล้วก็ระเบียงชานระเบียงไปอีก สวยนะ ทีแรกยิงตรงมาอย่างนี้ เปลี่ยนใหม่ ให้ แล้วก็ออกข้าง อย่างนี้ มาตามผลงานกันนะคะ ให้เห็นเลย สเปคนี้ เก็บกวาดให้ค่ะ เก็บงานสีให้